เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับสุรชาติเทียนทอง เพื่อไทยกรุงเทพมหานครครับมีเรื่องเป็นหารือ ท่านประธานสองเรื่องครับเรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องของ สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ครับขณะนี้มีมตินะครับ การบอกยกเลิกสัญญา ระหว่างสปสช.กับ ทางโรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องกลับเรียนว่าผมไม่อาจก้าวล่วงนะครับข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานแล้วก็กับทางโรงพยาบาลครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับการมติบอกเลิกสัญญาดังกล่าวนะครับสร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนภายในเขต หลักสี่จตุจักรแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับหลายหมื่นคนครับ เพราะว่าการบอกเลิกสัญญาดังกล่าวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความกังวลว่า ท่านเหล่านั้นเนี่ยจะมี โรงพยาบาล รองรับ การดูแลสุขภาพของประชาชนหรือไม่นะครับก็ขอฝากไปยังสปสช.นะครับให้ได้ทบทวนมติดังกล่าวนะครับหรือถ้าสุดท้ายแล้ว นะครับสปสช.ยังมีมติยืนยันนะครับในการบอกเลิกสัญญานะครับก็ขอฝากไปทางสปสช.ให้ มีมาตรการรองรับนะครับ สิทธิรักษาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมทราบนะครับ โรงพยาบาลและสถานพยาบาลใกล้เคียงในพื้นที่เนี่ย นะครับขณะนี้สิทธิรักษานะครับก็ได้เต็มหมดแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับมีการยกเลิกสัญญานะครับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับทำให้สิทธิรักษาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลักสี่จตุจักรนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจะต้องไปรักษานะครับในสถานพยาบาลที่ไกลออกไปซึ่งเป็นอุปสรรคต่อพี่น้องประชาชนที่ เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีผู้มีรายได้น้อยนะครับเรื่องที่สองสั้นๆครับ ขอฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องของการ นะครับให้สวัสดิการนะครับในการ ประกันสุขภาพให้กับผู้นำชุมชนในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 2,500 ชุมชนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านณัฐวุฒินะครับตามด้วยท่านจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์นะครับ